Happy birthday to you.
ดังๆลูก
Happy birthday to
คนอื่นคิดว่ามันคือมาเวล Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you เฮ้ย วันนี้เป็นวันเกิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เกิดนะ
ขอบคุณมาก
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
มาผ่านไปแล้ว
ขอให้มีความสุข
ไอ้ยา
เอาเยอะ
ขออะไรอีก
ขออะไรอีกไหมล่ะ ขออะไรอีก
ขอให้อะไร
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
อะไรอีก
อะไรอีก
หมดยัง
ขอให้อะไร
ขอให้เป็นคนดีคนเก่ง
ไอ้ยา
อะไรอีก
ขออะไรอีก
พอแล้ว มิลากับน้องมาเวลร้องเพลง Happy Birthday ให้นะฮวาแต่ตอนเป่าเค้กน้องมาเวลรีบเป่าเป็นคนแรกเลยค่ะ ไม่รู้ว่าวันเกิดใครกันแน่ พอเป่าเค้กเสร็จก็กินเค้กอย่างอร่อยมากเลยค่ะ มันอร่อยมากเลยค่ะมามา